สวัสดีเจ้า วันนี้เจ้าก็จะมาห่อขนมเน่อเจ้า ห่อขนมกะทินะเจ้า อันนี้เป๋นข้าวเหนียวนะเจ้า ข้าวเหนียวก็นึ่งมาแล้วเนาะเจ้า
ต้มกะทิ
ข้าวนึ่งนะเจ้า จะเป๋นข้าว ทำข้าวหนมนะ ทำข้าวต้มกะทินะเจ้า นี่เจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆ อุ้ย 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 ร้อน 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 ร้อน
โผล่มาจากหม้อข้าวเหนียว
เจ้า ข้าวเหนียวเนาะ เหนียวนึ่งมาแล้วเจ้า
หนูโผล่มาจากหม้อข้าวเหนียว
นี่เจ้า ข้าวเหนียวเนาะ นึ่งใหม่ๆ เลยเจ้า ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ เลย น้องปลายฟ้าเต้นละ น้ำกะทินะเจ้า น้ำกะทินะเจ้า จะเอามาผสมข้าวนะเจ้า ผสมข้าวเนาะ
เทลงไปหน่อย
อย่าไปน้ำก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ทำ จะเป๋นข้าวหนมกะทิไปเนาะ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
ห่อ เดี๋ยวเอาไปห่อใส่อันกล้วยแหมกำนึ่งนะเจ้า อันนี้ก็คนไปก่อนนะเจ้า นึ่งข้าวมาแล้วก็ใส่กะทิเข้าไป
ของหนู
กะทิก็เคี่ยวน้ำตาลเรียบร้อยแล้วเนาะเจ้า คนหื้อมันได้เข้าตี้เนาะเจ้า ต้องใจ๊ข้าวเหนียวนะเจ้า ใจ๊ข้าวเหนียวจ้า นี่ข้าวเหนียวร้อนๆ
จะใส่อะไรลงไปก่อนก็ได้เหรอ กล้วยหรืออันนี้ก็ได้
ใส่กล้วยก่อนค่ะ เดี๋ยวไปห่อใส่กล้วยแล้วก็จะเอาไปนึ่งนะเจ้า คนเข้ากั๋นก่อนเนาะเจ้า
ใส่สองอัน
นะเจ้า อันนี้จะเป๋นข้าวเหนียวนะเจ้า ผสมน้ำกะทิเรียบร้อยแล้วเนาะเจ้า จะเป๋นข้าวหนมกะทินะเจ้า จะเอามาห่อกับกล้วยนี่นะเจ้า เวลาห่อก็ต้องเอากล้วยใส่ตวยเนาะเจ้า แล้วก็เสร็จก็เจ้าจะเอาไปนึ่งนะเจ้า นี่แม่อุ้ยห่อนี่นะเจ้า
ฉันด้วย
โอ้ย อย่า
ใส่กล้วย ใส่กล้วยแล้วก็
อุ้ยก็อย่าใส่เยอะ
ใส่ข้าว ใส่กล้วย
ละ
ปล่อยมันแม่ ให้มันทำไป ให้น้องปลายฟ้าทำไป ห่อเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งแหมกำนะเจ้า ห่อเสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งนะเจ้า เดี๋ยวมากิ๋นขนมกะทิตวยกั๋นนะเจ้า
ประมาณนี้
จ้า ได้หนึ่งห่อแล้วจ้า น้องปลายฟ้า น้องปลายฟ้าเป๋นคนตักเนาะเจ้า ปลายฟ้าทำเป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
ทำเป็นด้วย โอ้ น้องปลายฟ้าก็จ้วยนะเจ้า น้องปลายฟ้าก็จ้วยใส่กล้วยอะ
ช่วยยุ่ง
ช่วยยุ่งเหรอป่ะ
ใช่
แล้วตักข้าวใส่หื้ออุ้ย กล้วยใส่ ปลายฟ้าใส่กล้วย ใส่ข้าว
ข้าวประมาณนี้เหรอ
ใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก
เดี๋ยว ไปตรงนี้ จะไปตรงนี้
ขนมกะทิใส่กล้วยนะเจ้า ก็ใส่ข้าวลงไป เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งนะเจ้า แบบนี้เป๋นใจ๊นึ่งนะเจ้า บ่ใจ้ต้มนะเจ้า เพราะว่าข้าวนึ่งสุกแล้วเนาะเจ้า นึ่งข้าวแล้วก็เอามาใส่นะเจ้า มาคนกับกะทินะเจ้า เดี๋ยวมากิ๋นตวยกั๋นเน่อเจ้า กิ๋นข้าวนึ่งนะเจ้า ข้าวต้ม กิ๋นขนมกะทินะเจ้า กะทิ บ่ต้องทำนักเนาะ ทำนักก็กิ๋นบ่หมด เพราะมันเป๋นกะทิ มันก็จะหมดเร็วเนาะ มันจะบูดเร็วนะเจ้า
ใส่ข้าวอีกนิดนึง
ข้าวเหรอ
ข้าวนิดไป
ข้าวนิดเดียว มีแต่กล้วย ห่อใหญ่เลยเจ้า
ทำไมกล้วยมันดู
แม่อุ๊ยก็ห่อ อุ๊ยก็ช่วยห่อ น้องปลาฟ้าก็เป๋นคนตักนะเจ้า ใส่ชิ้นเดียวก็ได้ลูก ถ้าตองมันเล็กก็ใส่ชิ้นเดียว ใส่กล้วยชิ้นเดียวไป ไม่ต้องใส่สองชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งก่อนเนาะเจ้า ห่อเสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งนะเจ้า
เจ้า
หม้อซึ่งใหญ่เลยเจ้า เดี๋ยวเจ้าจะนำไปนึ่งก่อนเนาะเจ้า มาตวยกิ๋นข้าวต้มกั๋นนะเจ้า กิ๋นขนมกะทิกับน้องปลายฟ้า น้องปลายฟ้าจะกินไหม กินไหมคะ ไม่กิน ได้ มานึ่งขนมกั๋นเนาะเจ้า นี่นะเจ้า ต้องปิดหน้าไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาจิ้มขนมกะทิตวยกั๋นเน่อเจ้า คุณแม่บอกอยากกิ๋นขนมกะทินะเจ้า ปิดฝาไปเลย นี่นะเจ้า เรียบร้อยนะเจ้า ว้าว นึ่งขนมของเราก็เสร็จแล้วเน่อเจ้า นี่นะเจ้า น่าทานก่อเจ้า ขนมกะทินะเจ้า ไปกิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า มาเน่อเจ้า มากิ๋นขนมกะทินะเจ้า น่าทานก่อเจ้า แกะกิ๋นก่อนเน่อเจ้า ลองชิมผ่อเนาะเจ้า ลำก่อ ยังฮ้อนๆ อยู่เลยนะเจ้า ร้อนๆ ขนมกะทิใส่กล้วยเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า วันนี้ทำขนมกะทิใส่กล้วยนะเจ้า ลำเจ้า อันนี้ทำแบบขนมกะทิเนาะเจ้า แล้วก็เอาไปนึ่งนะเจ้า กิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ลำแต๊ๆ เจ้า สวัสดีเจ้า